<sighs> การที่คนเราเนี่ยไม่ใช่คนเราสิ การที่เราจะขุดตัวเองขึ้นมาทำคลิปได้แต่ละคลิปเป็นเรื่องที่ยากมาก
ทุกสิ่งทุกอย่างอะทั้งเสียงรบกวนทั้งไฟทั้งอะไร ซื้อไฟจัดแสงแล้วกล้องก็ยังพังอีก แต่ไม่เป็นไรค่ะน้องเผามาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันกับวิดีโอใหม่ของ WANNAPOW กันอีกแล้วนะคะวิดีโอนี้นะคะเราก็จะทำเป็นวิดีโอ current favorite นะคะ
อะไรที่เราใช้แล้วชอบจริงๆอะจะมาอยู่ในวิดีโอ favorite นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะให้มาจะได้มาฟรีๆแต่ว่าถ้าชอบก็จะมาอยู่ในวิดีโอนี้นะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกๆคนนะที่ยังติดตามน้องเผาอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะอัพคลิปไม่บ่อย แล้วก็หลายๆคนที่ถึงแม้ว่าจะเป็นคลิปแบบว่าสปอนเซอร์อะไรเงี้ยก็ยังแบบคงติดตามอยู่นะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไม่รู้จะพูดยังไงอะขอบคุณ อย่างแรกนะคะ เรามาดูอะไรที่มันแบบกระจุกกระจิกของซองในเซเว่นกันก่อนเลย เราแนะนำครีมซองเป็นตัวนี้เลยนะคะ บี เค Acne Serum Brightening Anti Pollution นะคะ เซรั่มสำหรับผิวที่เป็นสิวบอบบางแพ้ง่ายเนี่ยก็ลงตัวนี้ไปก็ช่วยผิวแข็งแรงขึ้นนะ แล้วก็ส่วนผสมอะไรใส่มาแบบดีมากๆเลยนะคะ เราใช้เราก็รู้สึกว่าครีมต่างๆอะซึมซาบเข้าสู่หน้าได้อย่างดี แล้วก็ทำงานกับครีมตัวอื่นๆได้ดีมากๆ ใช้ตัวนี้เป็นแบบว่า first serum ก็ได้ค่ะ
ก็สำหรับใครที่ผิวแบบว่าเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากใช้อะไรที่มันแบบรุนแรงเกินไปตัวนี้ก็ช่วยปลอบประโลมผิวที่เป็นสิวได้ด้วยค่ะ
ของซองต่อมานะคะนี่เลยจ้า เป็นเมคอัพแบบซองนะคะ Sit to Sit Volumizing Mascara กับ Sit to Sit Long Wear Creamy Eyeshadow นะคะ ชอบทั้งสองอันเลยนะคะ โดยเฉพาะตัว Mascara คือแบบใช้จนหมดแล้วอะนางไม่ได้กันน้ำแบบว่าไม่หลุดเลยนะ แต่ว่าทำให้ขนตาแบบว่าเรียงเส้นแล้วก็งอนสวยแล้วก็อยู่ได้ทั้งวันนะคะ
ถ้าเกิดโดนน้ำเยอะๆก็มีหลุดบ้างแต่ว่าถ้าเกิดใช้ชีวิตประจำวันธรรมดาตัวนี้อยู่ได้ทั้งวันเลยนะชอบมากๆนะคะพกพาสะดวกเลยนะซองๆอย่างเงี้ย
แล้วก็ครีมอายแชโดว์นะคะ ดีมากๆ ติดทนมาก เกลี่ยง่ายเนื้อนุ่ม แล้วก็สีสวยมากๆนะคะ เราใช้สีเบอร์สองนะ เป็นของซองที่แบบไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้โฟมล้างหน้ากันบ้างนะคะ เราได้ลองใช้ตัวนี้นะ เป็น Acne Care Solution Cleanser ที่เราชอบมากๆเลยก็คือเนื้อโฟมของเขานะคะ เป็นโฟมแบบว่าไม่หนักมาก ไม่แน่นมาก แล้วก็ไม่ลื่นผิวมาก แบบว่าล้างออกยากๆอะค่ะ คือมีโฟมขจัดความมันได้แต่ว่าล้างออกง่ายแล้วก็ไม่ทำให้ผิวแห้งตึงนะ ตัวนี้ work มากๆเลยโทนเนอร์ที่เราใช้เราชอบเป็นโทนเนอร์จาก Some By Mi นะคะของเกาหลีนะคะ ก็ดีอะเช็ดโทนเนอร์แล้วก็รู้สึกว่าเออผิวสะอาดมากยิ่งขึ้นแบบว่าเราได้เช็ดอีกรอบนึงเช็คว่าเราแบบล้างหน้าสะอาดไหมนะคะสำหรับการใช้โทนเนอร์เราก็รู้สึกว่ามันทำให้เราทาครีมแล้วมันแบบซึมลงหน้าได้ดีมากขึ้นนะคะ
จะกลิ่นแรงนิดนึงนะไม่นิดอะกลิ่นแรงแต่ว่าใช้ดีมีค่า พี เอช ที่ต่ำไม่กัดผิวหลักๆแล้วเขาก็จะช่วยเรื่องแบบว่าผิวกระจ่างใสนะคะลดเลือนจุดด่างดำแล้วก็
ช่วยเรื่องริ้วรอยได้ด้วยนะ จะใช้กับสำลีเช็ดก็ได้นะ หรือว่าจะใช้เป็นแบบอารมณ์มันน้ำตบผิวก็ได้เหมือนกันนะ ต่อมาค่ะเป็นแบรนด์สกินแคร์ที่แบบลูกรักมาก ชอบมากๆซื้อซ้ำนะคะ แล้วก็จะใช้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะ เป็นของคนไทยด้วยปลื้มมากๆเลยก็คือ อยู่จังหวัดเดียวกันอำเภอเดียวกันกับบ้านเราเลย แล้วก็กระแสเขาค่อนข้างดีเนาะ ก็คือนี่เลย Fundamental Skin นะคะ ที่เราใช้มีทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน
ชอบทุกตัวเลยนะคะ คือแบบราคาไม่แพงใช้แล้ว work จริงๆอ่ะเขาจะเป็นอารมณ์แบบว่าสกินแคร์ที่ใส่ส่วนผสมแต่ละอย่างมาใน product แต่ละตัวแบบเฉพาะสำหรับปัญหาผิวนั้นๆเลยนะคะ packaging เขาจะแบบเหมือนๆกันนะคะ มีไม่กี่แบบหรอกนะ
ก็จะเป็นขวดแบบ dropper อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมี Acne Clear White Glow แล้วก็ตัวสำหรับริ้วรอย ถ้าอ่านไม่ผิด Matrixyl สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เซรั่มนะ คือ work มากๆเลยนะคะสำหรับตัว Acne Clear เนี่ยจะช่วยเรื่องสิว เรื่องสิวอุดตัน ผลัดเซลล์ผิวอย่างเงี้ย ราคาถูก แล้วก็ใช้กับสิวได้ดี แล้วก็ผลัดเซลล์ผิวด้วย เอ เอช เอ บี เอช เอ ได้ดีมากๆ สังเกตได้จากพวกสิวเสี้ยนนะคะ จมูก แล้วก็รอบปาก เมื่อก่อนแบบสิวเสี้ยนรอบปากแบบเยอะมาก แล้วใช้ตัวเนี้ยมันไม่ค่อยขึ้นนะคะ คือลดลงไปเลยนะคะ ดีมากๆเลย แล้วก็ตัว White Glow ใช้แล้วหน้าขาวขึ้นจริง รอยจุดด่างดำจางลง แต่ว่าไม่แสบผิวเลย แล้วก็ตัว Matrixyl นะคะ ก็เป็นตัวที่เราใช้สำหรับริ้วรอยนะ เราจะลงใต้ตา หน้าผาก แล้วก็ตรงร่องตรงนี้นะคะ ที่จะมีริ้วรอยตรงนี้แล้วอะใช้ตัวนี้แล้วแบบค่อยๆตื้นลงจางลงนะคะ แต่ไม่ถึงกับว่าหายไปเลยนะสำหรับตัวสุดท้ายของ Fundamental นะคะ ตัวนี้ดีดีมากๆ ถูกและดี Sensitive Soothing Serum นะคะ ตัว Acne Clear ก็ขวดที่สองเหมือนกัน ตัวนี้ก็ขวดที่สองเหมือนกัน
เป็นตัวที่แบบให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีมากๆ นางจะแบบมีความเป็น biphase น้ำกับน้ำมันอย่างเงี้ย แต่เป็นน้ำมันที่ไม่หนักหน้าเลย ให้ความชุ่มชื้นดีมาก ความเป็นน้ำมันไม่หนักหน้า
ทำให้ผิวไม่มันเท่าเดิม หน้ายืดหยุ่นชุ่มชื้นดีคือดี ดีมากๆเลยนะคะ ดีมากๆ ดีอ่ะ ดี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  แนะนำแนะนำมาก จะใช้ต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ เมคอัพกันบ้างนะคะ เราจะเริ่มที่คอนซีลเลอร์นะ มีอย่างละสองสีเลย ก็มีของ Run ของพี่น้องฉัตรนะคะ แล้วก็ของ Clear Nose นะ จะใช้งานแบบแตกต่างกันนะคะ ตัวนี้จะได้งานแบบว่าเป็นผิวอะปกปิดไม่มากนะคะ แต่ว่าจะแบบเนียน แล้วก็ทำให้ผิวแบบเนียนมากๆนะคะ ลงทั่วหน้าก็ได้ ลงเฉพาะจุดก็ได้นะคะ เราใช้สี ศูนย์สอง กับสี ศูนย์สาม นะคะ ส่วนของ Clear Nose นะคะ เราจะใช้ปกปิดพวกสิวนะ ปกปิดดีมาก เมื่อก่อนเคยใช้แล้วนะคะ ปรุงสูตรแล้วนะ จะปกปิดดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายมากขึ้นนะ แล้วก็ชอบมากๆเลย ไม่ทำให้แบบผิวที่เป็นสิวเนี่ยได้รับการระคายเคืองอะ คือปกปิดสิวได้ดีเนื้อเข้มข้นปกปิดแบบจริงจัง เออ ปิดคือปิดอะ แล้วก็มีสีที่แบบโทนเหลืองดี แล้วก็สีเข้มเขาก็เข้มดีนะคะ ใครที่หาคอนซีลเลอร์สำหรับผิวที่เป็นสิวไม่อยากได้อะไรที่มันไปอุดตันเพิ่มรบกวนผิวที่กำลังแบบว่าระคายเคืองของเรา แต่แบบขอนิดนึงอยากปิดอะก็ Clear Nose เลย ปกปิดดีจริงๆ จริงๆ จริงๆ แล้วก็นะเขาทำมาสำหรับผิวที่เป็นสิวอยู่แล้วอะเนาะ แป้งผสมรองพื้นที่เราชอบสองอันนี้เลย แป้งชีนะคะ แล้วก็แป้งเจ้านางนั่นเอง ก็ดีพอๆกัน แต่ว่ามันแตกต่างกันนะ ตรงที่ว่าแป้งเจ้านางจะคุมมันได้ดี แล้วก็ปกปิดแบบ ปกปิดอะปิดกริบเลยนะคะ จะมีความหนาเนาะ
ถ้าลงบางทีบางช่วงก็อาจจะมีแบบว่าเป็นคราบแบบว่าเออมันหนาความหนามาแต่ถ้าปิดรอยสิวคือแบบ นางอยู่จริงๆนะคะ
ส่วนแป้งชีนะคะ นางจะได้ความแบบว่าเป็นผิวบางเบาสบายนะ ปกปิดไม่มาก แต่ว่าได้ความเป็นผิว แล้วก็บาง แล้วก็เบาสีไม่ drop นะคะ คุมมันได้กลางๆนะคะ แต่เราชอบความที่มันแบบบางเบาสบายผิวอะดูแบบเป็นธรรมชาติ
แล้วชอบพัฟนางมากทำให้แบบลงแป้งได้แบบธรรมชาติมากเป็นพัฟแบบพับผ้ากำมะหยี่อย่างนี้นะคะ ลงแป้งได้แบบบางลงแล้วก็เป็นธรรมชาติมากขึ้นชอบความ packaging มาก
ดูลามาห่าวนะ ต่อมาเป็นงานคิ้วบ้างนะคะ ได้ลองอะไรแบบหลากหลายมากๆเลยสำหรับคิ้วอะแต่ก็ถือว่าชอบทุกตัวนะคะ ไม่มีอันไหนที่แบบ fail เลยนะ ที่น้องฉัดก่อนเลยนะคะ เป็นตัวเมจิกนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็น brow mascara นะคะ แล้วก็ตัวเขียนคิ้วแบบฝุ่นนะ คืออันเนี้ยเป็นเขียนคิ้วแบบฝุ่นที่แบบทาตาก็ได้ เขียนคิ้วก็ได้ แล้วค่อนข้างที่จะนุ่มลื่นเขียนง่ายเลยนะคะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแบบว่า liquid อะเป็นที่เขียนคิ้วแบบ liquid นะนะคะ เหมือนว่าจะเขียนยากนะ แต่พอเขียนแล้วอะเขียนง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ติดทนด้วย แล้วก็ได้หางคิ้วแบบกริบกริบจริงๆ จะบอกว่าดินสอเขียนคิ้วของ อี ทู ดี คือแบบเป็นตำนานที่แท้ true เลยนะ นางมีความแบบว่าสีให้เลือกเยอะ แล้วก็เพิ่มปริมาณก็เยอะใช้ได้นานนะคะ แล้วก็สีสวยเนื้อดีเขียนง่ายราคาไม่แพงนะคะ
ได้กลับมาใช้อีกคือแบบเออดีมากๆอะกลับมาใช้ที่ไรก็ดีนะคือความหัวสามเหลี่ยมของนางอะด้านเล็กอะเราก็เขียนแบบช่วงหางช่วงที่เราอยากได้ความคมใช่ไหมคะแล้วก็ด้านที่มันใหญ่หน่อยแล้วก็ใช้ถมข้างในอะคือแบบเขียนคิ้วได้เร็วมากๆแล้วก็สีเบอร์สามแบบพอดีกับสีผมเรามากๆเลย
แต่ว่าถ้าเกิดต้องการความคมความเป๊ะของคิ้วยังไงนะคะ ดินสอหัวเล็กๆ Slim Brow แบบนี้ก็ยังจะต้องมีอยู่ดีนะคะ ตัวนี้เป็นของเจ้านางนะคะ Slim Waterproof Eyebrow นะ ใช้ดีเหมือนกันนะคะ เป็นดินสอแบบว่าหัวเล็กๆ ที่มาพร้อมกับ Spoolie Brush นะคะ แล้วก็มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีด้วยกันก็เป็นแบบ Simple Basic ธรรมดานะคะ ดินสอหัว slim เนาะ ตัวนี้ติดทนนาน แต่ว่าเนื้อเขาจะแข็งนิดนึงนะคะ แต่เราชอบนะดินสอแบบเนื้อแข็งๆนะคะ
ค่อยๆเขียนค่อยๆฝนค่อยๆเติมอย่างเงี้ยมันทำให้แบบคิ้วเราไม่ไม่แบบเป็นดำจนเกินไปนะคะ
มาสคาร่านะคะ นอกจากตัวนี้ที่เราชอบแล้วนะ ก็ยังมีตัวที่แบบว่าเคยเป็น favorite ของเรานะคะ แล้วก็กลับมาใช้อีกก็ชอบอีก ก็คือนี่เลย Q-Press Color Fantasy Dolly Eye Mascara นะคะ เป็นมาสคาร่าที่แบบว่าเป็นหัวเป็นหวีอ่ะ เออ ปัดง่าย ขนตาเรียงเส้นดี และที่สำคัญคือกันน้ำแบบกันสุดพลังสุดชีวิตเลยนะ ต้องใช้ oil เท่านั้นนะคะ ถึงล้างออก ปัดหัวคิ้วแบบฟูๆตั้งๆได้สวยมากๆนะ อันเนี้ยใครยังไม่เคยลองมาสคาร่าตัวนี้ของ Q-Press นะคะ รีบไปลองเลยดีมากๆ กันน้ำแบบหน้าร้อนแบบเนี้ยคือไม่มี smudge แน่นอนค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นมาสคาร่าที่ทุกคนก็คงจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ของ Maybelline นะ แต่ว่าที่เราชอบก็คือตัวเนี้ยเขาเป็นสีน้ำตาลนะคะ ปัดคิ้วก็ได้ ปัดขนตาก็ได้ ก็จะได้ตาแบบว่า soft ๆเบาๆ ไม่ดำ ไม่คม ไม่เข้มมากนะ ตัวต่อมานะคะ เป็นนี่เลย bling bling วิงวิง วิ่งตาแตกเลยนะคะของ Q-Press นะคะก็เป็น Liquid Eyeshadow ของ Q-Press นะตัวนี้เป็น Liquid Chrome Dazzling Star นะคะสีเบอร์สองค่ะสีสวยมาก glitter คือแบบวิ้งแบบวิ้งดีมากนี่เลย glitter ดี glitter วิ้งสวยแบบเอามาเติมตรงกลางเปลือกตาคือแบบว่า
วิ้งตาแตกอะคือแบบต้องมีนะคะ สีเบอร์สองอะคือสวยมากๆใช้ได้ทุกสีผิวเลยนะเราว่า
ของพี่น้องฉัดอีกแล้วค่ะ Brow It นะเป็น Eyeshadow Stick กับตัว Eyeliner นะคะอันนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันนะซื้อมาลองของเขาแบบหลายอย่างมากๆก็ชอบทุกตัวเลยนะเป็น stick eyeshadow ฝั่งหนึ่งนะคะสีขาวมุกแบบนี้นะสารพัดประโยชน์ทาหัวตาได้ไฮไลท์ได้ตรงนู้นตรงนี้ได้นะคะเกลี่ยง่ายด้วยแล้วก็ eyeliner หัวเมจิกเขียนง่ายง่ายมากใครใช้หัวพู่กันแล้วว่าง่ายแล้วหัวแบบเนี้ยเขียนง่ายยิ่งกว่านะคะแล้วของเขาเนี่ยให้มาเป็นสีแบบว่าสีน้ำตาลเข้มอะทาแล้วแบบตาไม่ดุตาไม่แบบเข้มจนเกินไปนะให้ตาแบบว่าหวานๆ soft ๆต่อมานะคะเป็นพวกลิปสติกกันบ้างนะคะอย่างแรกเลยไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนควรจะมีนะแต่เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมีเลยนะคะลิปอันนี้ของ Golden Rose ค่ะเขาจะเป็นเนื้อแบบว่า Velvet Matte แล้วสีเบอร์ยี่สิบเจ็ดคือสวยมากเคยใช้แล้วเป็น favorite แล้วแล้วก็กลับมาซื้อใช้อีกก็คือยังดีงามอยู่สีเบอร์ยี่สิบเจ็ด
เป็นสีที่แบบดี เป็นนูดที่ไม่ปวด เป็นสีที่แบบเป็นพื้นปากกลบริมฝีปากคล้ำได้ดีมากๆ แบบว่าปกปิดดีเนื้อ creamy เกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่แบบไม่ลื่นจนเกินไป แล้วก็ไม่ matte แห้งจนเกินไป เป็นเนื้อลิปที่แบบสองร้อยสี่สิบเก้าบาทแล้วดีมากๆ
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเบอร์ยี่สิบเจ็ดทุกคนไปลองเลยไปลองได้ <laughs> ชอบมากแรปรัวๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้เป็นโอไมทินนะแท่งเล็กแท่งน้อยแบบนี้นะคะอันนี้ราคาเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็โด่งดังกันอยู่แล้วนะใน Twitter คือแบบรีวิวกันแบบหนักมากเลยนะเราใช้สีเบอร์แปดนะคะชอบมากๆเป็นแดงแบบว่ากำๆหน่อยเนื้อลิปของเขาแบบว่านุ่มลื่นทาง่ายแล้วก็แบบทาทาที่ปากแล้วก็แอบมาเติมที่แก้มก็เออได้แก้มแบบละเลื่อละเลื่อสวยงามมากชอบความ packaging เลยนะเล็กดีแล้วก็ใช้จนหมดแท่งแล้วอะตัวหนังสือไม่มีหลุดไม่มีลอกเลยนะคะยังดูแบบใหม่อยู่เลยลิปตัวต่อมานะคะเราใช้เติมข้างในอารมณ์แบบว่าเป็น gloss แล้วกัน Aper นะคะ Water Light Tint นะชอบ packaging มากวิงวับแวววาวแบบสวยนะคะนี่สีตัวดังของเขาเลย อาร์ ดี ศูนย์ศูนย์สาม นะคะเป็นสีแบบว่ากำกำตุนๆหน่อยไม่ดอกสีเยอะมากนะคะเป็นสีแบบเบาๆนะสำหรับใครที่แบบปากไม่คล้ำมากทาตัวนี้ตัวเดียวก็แบบปากสวยอะเออ tint ตัวต่อมานะคะเป็นอะไรที่แบบติดทนมากมากมากๆเลยนะคะแล้วก็น่ารักมากเช่นเดียวกันเป็น lip tint ของ บี ที Cosmetic ติดทนมากมากๆเลยนะคะเขาจะเป็นคอลเลกชันที่แบบทำกับ Line Friend นะคะน่ารักไหมอะน่ารักมากๆเลยนะคะเป็น lip tint ที่แบบ
ทนอะไม่รู้จะพูดยังไงก็คือสวอตที่หลังมือแล้วก็อาบน้ำผ่านไปสองวันก็ยังอยู่
ทนไหมพูด ไม่รู้ว่ามันทนหรือว่าเราอาบน้ำไม่สะอาดเป็น tint ที่ทนที่สุดเท่าที่เคยใช้มาแล้วมั้งทนมากทนจนงง นี่เลย ลิปมันที่
แพงแล้วไม่คิดว่าจะซื้อแต่ก็อยากได้ก็เลยซื้อ
เป็น Laneige Lip Sleeping Mask นะคะ เป็นลิปที่แบบให้ความชุ่มชื้นดีมากนะ ลิปแห้งแตกหรือว่าทาลิปมากี่ชั้นก็ตามโบกอันนี้เข้าไปตอนเช้าคือแบบปากนุ่มชุ่มชื้น
รู้สึกว่าริมฝีปากมันไม่เข้มเหมือนแต่ก่อน คือมันไม่ถึงกับว่าชมพูไปเลยแต่ว่ามัน ริมฝีปากดูดีขึ้นนะคะ
ส่วน Dior Lip Pro ก็โด่งดังอยู่แล้วนะคะ ความ packaging คือแบบ น่ารัก แล้วก็สีเบอร์รี่นะคะ เราซื้อตามพี่แพนนี่พายนะ ม่วงๆแบบนี้นะคะ แต่ทามาแล้วแบบสีจะออกแบบน้อยๆ
ก็แบบได้ความลิปแบบธรรมชาติ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นนะคะ ถ้าวันไหนที่แบบปากแห้งระหว่างวันก็จะทาอันนี้นะคะ เติมๆเข้าไปก็จะได้ความแบบชุ่มชื้นกลับคืนมาปากไม่แห้งลอกอีกต่อไปนะ
ก็แพงทั้งคู่นะคะ ไม่มีก็ได้ มีก็ดีเนาะ อันนี้ลืมไปค่ะ ตัวสุดท้ายที่สุดท้ายกว่านะคะ มิสฉีดหน้านะคะ สเปรย์ฉีดหน้าของ วี ที เหมือนกันนะคะ ลืมบอกไปแบรนด์ วี ที Cosmetics เป็นของ บี ที เอส นะ ใครที่เป็นแฟนคลับอยู่ก็ไปอุดหนุนเครื่องสำอางแบรนด์นางได้ ตัวนี้ที่เราชอบนะคะ มันจะเป็นสเปรย์ฉีดหน้าที่แบบว่าเพิ่มความ glow ให้กับใบหน้านะคะ เพราะเขาจะเป็นแบบว่าน้ำมันข้างบนน้ำข้างล่างอย่างเงี้ยเราจะใช้แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็ฉีดนะคะ เวลาทาแป้งเสร็จแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแป้งหนาหรือว่าหน้ามันดูแบบเป็นแป้งเกินไปเนี่ยฉีดตัวเนี้ยความที่เขามีน้ำมันมาด้วยอ่ะมันจะทำให้หน้าเราแบบว่าเพิ่มความชุ่มชื้นชอบมากๆแม้ว่าเขาจะมีน้ำมันมาด้วยแต่ว่าน้ำมันมันน้อยมากๆไม่ทำให้หน้ามันแน่นอนค่ะ หมดแล้วค่ะสำหรับ favorite ของน้องเผานะคะ เยอะมากๆเลยนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันแล้วก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ ก็ใครใช้ตัวไหนแล้วชอบเหมือนกันก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ หรือว่าใครที่มีไอเทมไหนอยากให้เราไปลองนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ เดี๋ยวจะไปหามาลองบ้างเนาะสำหรับวิดีโอในวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แหละค่ะ ไว้เรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้น้องเผาขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เราไม่ได้อ้วนนะทุกคน เราไม่ได้อ้วนขึ้น เลนส์กล้องมันทำให้อืดแต่อ้วนขึ้นนิดนึงนี่หรอ